ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับภารกิจของทาสงัวเฮาก็สิไปตัดหญ้าให้งัวนะครับมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งป่าหญ้าแพงโกลาหน้าตะวันตกเฮาจักหน่อยนะครับเพราะว่า หน้าตะวันออกก็ ส่วนหนึ่งหมู่ยาวๆเพื่อมี FC เพื่อมี ผู้เพิ่นมาขอไปแบ่งไปเป็นท่อนพันธุ์นะครับหมูมันยาวๆหมูพอสิเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วเฮาเหลือไปก่อนนะครับว่าท่านใดตัดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตะเวนตกก่อนนะครับเพราะว่าให้ลุงตัดให้ไปให้งัวเพิ่นกินแน่นะครับให้เพิ่นแต่งต่อให้นำนะครับแล้วก็เพิ่นว่ามันยาวแน่แล้วนะครับเพิ่นว่ามันยาวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิตัดบ่ทันเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ามันสิ หนาสิยาวส่ำใดนะครับไปครับพี่น้องครับตัดหญ้าให้งัวครับ เขาขี้ไล่ครับพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเนาะครับ งามแต่หญ้าครับฝนตกอาทิตย์ละเที่ยนะครับ บ่ได้ตกแห้งนะครับน้ำบ่โหง แต่น้ำโหงเขาก็สิงามครับอันนี้น้ำบ่โหงหญ้าคือนะครับหญ้าเลยงามนะครับไปครับปลาหญ้าครับ ครับพี่น้องก็บ่ได้มาเดือนกว่านะครับบ่ได้มาเดือนกว่าเลยปลานี่นะครับก็ให้ลุงศักดิ์ตัดไปให้งัวนะครับลุงศักดิ์ก็ ตัดหรือไปจนอ้อมแล้วล่ะครับแล้วก็ทั้งผมก็บ่ได้มาเดือนกว่าลุงศักดิ์เพิ่นก็เลี้ยงอยู่6 ตัว 7 ตัวนะครับเพิ่นก็ตัดแบบมือละล็อกนะครับบัดที่นี่มัน ว่ามันยาวแห้งนะครับเพิ่นตัดบ่ทันมันสิแก่ก่อนนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ เดือนกว่านะครับบ่ได้มานะครับ ฝนบ่ดีเข่านะครับ พี่น้องปีนี้ ฝนบ่ดีเข่าแต่ หญ้านี่ งามพอดีนะครับ ฝนบ่สำหรับเขานี่ฝนบ่ดีนะครับ ปีนี้แต่สำหรับหญ้านี่โอ้โอ้โธ โอ้โธ ครับ <laughs> งัวได้กินดีๆเบิดปีแล้วครับปีนี้ครับแต่ แปลงหญ้าก็บ่รู้ว่าสิฮอดกุมภามีนาบ่นะครับทุกปีก็ฮอดประมาณมีนานะครับเมษาหญ้าเฮาเบิดนะครับปงบ่ทันฮอดยามมันแล้งนะครับไปครับพี่น้องตัดหญ้าให้งัวครับ รวยก็ต้องทนจนก็ต้องสู้เหนื่อยก็ต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำเมียจะทำไหมล่ะ
<laughs> บ่ <chuckles>
เออ ก็ได้หญ้าพอสมควรแหละครับแต่นี่มันยาวนะครับเพราะมันยาว
เจ๊เป็นหมานะ
แล้วมันก็เป็นเขี้ยมันพอเป็นเขี้ยแล้วก็ตัดยากนะครับมันตัดยากนะครับซึ่ง ใบมีด ตัดหญ้าเฮาก็บ่คมแล้วนะครับ
ไอ้ที่โอม
แขวค่าใบผมหลุดไปประมาณ6เหลี่ยมครับพี่น้องครับ
หมายถึงว่าที่
10 นิ้ว24 ฟันนะครับแขวค่าใบเสียไป6เหลี่ยมครับเหลือแต่เล็กทื่อๆแล้วครับ
มาเจ๊
แล้วที่นี่ก็ตัดแต่ค่อยตัดเอาครับมันแกงบ่ได้แล้วนะครับเพราะว่าใบมันบ่คมเดี๋ยวต้องเบิกใหม่ครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันสิค่ำนะครับเฝ้า เอาหญ้าขึ้นรถไปให้งัวนะครับภารกิจของทาสวัวครับผม
พี่เป็น
อดเอาครับพี่น้องครับ
ตาพี่เป็นหมา ไปดูนะพี่นะ เหมือนที่เจ๊ทำ จะโจกัน
ถอยได้ลูก พี่ ถอยได้ลูก เร็วเร็ว ลงเลย
เจ๊อยู่ตรงนี้นะในรถเฮ้ยเจ๊มีดึงให้ เล่น
ไปเล่นดึงๆกับจูนไป
อันนี้ถึงมาก
ดึงไปจนสุดเลยไป
มันหนุกจริง
ไหนทำเป็นไหม
มันหนุกจริงอุ้ย
ไหนทำได้ไหมดึง
มันเหมือนแทมโบลีนอ่ะดึง
โอ้ย
ไม่โป๊อ่ะ
ดึง
แต่กระโดดกระโดดกระโดด
จัดให้แบบจุกๆครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ที่แรกว่าสิตัดน้อยๆแหละครับ ก็เข้าใจว่าเจ้าของตัดน้อยนะครับเพราะหญ้ามันหนานะครับ ถากเอาไปน้อยๆเอาไปมา ใช้รถเมื่อบานเกือบบ่เบิดนะครับยำแล้วยำอีกนะครับก็ยัง เชิญท่วมหัวโจโก้นะครับไปครับพี่น้องครับ หญ้าไปงัวครับบัดนี้ครับคำทุกมื้อคือเก่าครับ
ตอนนี้เราได้หญ้าเต็มหลังกระบะรถแล้วค่ะ เอาไปให้วัวกินกันค่ะ ย่าย่า ออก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 ไม่เกะ มีโอ้ยชี้ยังมี อุ้ย thank you
นึกว่ามันตุยไปแล้ว
เฮ้ยเจ๊ลองจับให้ดู กล้าตีพี่ไม่กล้านะ สะบัดคอใส่นะ เฮ้ยมันมองจะอยู่ สะบัดคอใส่นะ หาไม้ก่อนหาไม้มา เคี้ยวหญ้าอยู่ใช่ไหม
ครับพี่น้องกะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการหาหญ้าให้ งัวนะครับมื้อนี้เราก็ไปตัดหญ้าป่าตะเวนตกนะครับ ไปทางหน้าตะเวนตกนะครับหญ้ากำลังยาวยาวโพดพุ่นละครับ ตัดยากครับซึ่งมันตัดยากนะครับแต่ก็ ถือว่า พอดีงัวกินนะครับ ตอนนี้หญ้าเฮามันหลายนะครับสามแปลงตัดบ่ทันนะครับ ตอนนี้ก็เวียนตัดวนตัดอยู่นี่แหละครับคันที่ตัดแปลงใดแปลงหนึงให้แล้วก่อนอีกแปลงหนึงมันสิยาวโพดนะครับ กับมองที่มันสียาวๆก่อนเฮาก็ไปตัดทิ้งไว้ก่อนกับเปลี่ยนทางพุ่นสียาวอีกเฮาก็ไปตัด ตะเวนออกตะเวนตกตัดป่าในบ้านนะครับเพราะว่าเฮามีแปลงหญ้าอยู่3แปลงแล้วครับ สำหรับ FC ชาปัญญาฟาร์มนะครับผู้ที่อยู่ บ่ไกลนะครับจากชาปัญญาฟาร์มนะครับชาปัญญาฟาร์มตั้งอยู่ที่ บ้านวังขอนพาดตำบลโจนหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใด อยู่บ่ไกลนะครับอยากได้ท่อนพันธุ์แพงโกลาไปปลูกนะครับชาปัญญาฟาร์มให้รถหนึ่งซ้ำที่เฮาตัดมานะครับบ่แพงนะครับเฮาบ่แพงบ่หวงนะครับบ่คิดค่าใช้จ่ายครับ ตัดเอาเองแล้วก็มาขนขึ้นรถเอาเองนะครับเฮาบ่ขนให้บ่ตัดให้นะครับแต่ ให้ไปปลูกนำกันนะครับ เนื่องจาก คัน เฮาเคยบ่มีแปลงหญ้าเนาะครับเฮาไป ซื้อเขาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นเงินพอสมควรเลยนะครับกันอย่างรถที่เฮาเอามานี่ก็บ่หลุด400โลนะครับบ่หลุด400โลโลละ5บาทก็2,000เนี่ยครับเป็นเงิน2,000เนี่ยครับแต่ เฮาก็คือย้อนกลับไปนะครับณตอนที่เฮาปลูกนะครับมันก็ใช้ ค่าใช้จ่ายคือกันนะครับก็อยากให้พี่น้องได้ ถึงราคางัวมันตกนะครับอยากให้ได้ save cost นะตรงนี้นะครับเอาครับมื้อนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งอันเดียวก็ได้ครับบ่ต้องอย่างอื่นบ่ต้องกดก็ได้กดกระดิ่งอันเดียวก็ได้ครับกดกระดิ่งกับกด Subscribe นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน EP ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ ชาปัญญา ฟาร์ม